ไปถ่ายแบบถ่ายงานเนี่ยตากล้องชอบทักว่าแก้มห้อยแล้วก็ต้องตบรูปตลอดเลย ก็เลยทำให้ไม่มีความมั่นใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิมี่นะคะนาซิมากิติสังวราอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ จริงๆ เป็นคนกรอบหน้าไม่ชัดค่ะแล้วก็แก้มห้อย ที่สำคัญเป็นคนโหนกสูงมากๆ แล้วเวลาไปถ่ายแบบถ่ายงานเนี่ยตากล้องชอบทักว่าแก้มห้อยแล้วก็ต้องตบรูปตลอดเลย ก็เลยทำให้ไม่มีความมั่นใจเลยค่ะ รู้สึกเฟลมากๆ แล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ จากที่แบบว่าไปศึกษามาค่ะ คิดว่าการร้อยไหมเป็นการแบบว่านำแก้มอะค่ะด้านล่างอะค่ะ ยกกระชับขึ้น จะทำให้กรอบหน้าชัดขึ้น อันนี้ที่มี่ที่มี่คิดนะ เพราะว่ามี่อะไปกดติดตาม แล้วก็กดแบบว่าดูรีวิวอะค่ะ แล้วก็มาเจอคลินิกนี้ก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบรีวิวต่างๆของที่เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเห็นผลเห็นประสิทธิภาพคือชัดเจนมากๆ ที่แบบที่เห็นมาก็คือรู้สึกอยากมาทำที่นี่มากๆค่ะ คุณหมอมือเบามากค่ะ รู้รู้สึกแบบเหมือนมดกัดเล็กๆตอนฉีดยาชาเท่านั้นเองค่ะ ก็มีเคยแบบว่าร้อยไหมจากที่อื่นมา บอกเลยว่าที่อื่นเจ็บกว่าเยอะมากๆ คุณหมอมือเบามากๆ ก็เลยรู้สึกแค่แบบเจ็บนิดเดียวเองค่ะ หลังร้อยมารู้สึกว่าแก้มที่ห้อยข้างล่างอะค่ะ มาเติมมาเติมเต็มแก้มที่มันตอบอะค่ะ แล้วก็เหมือนยกขึ้นก็คือหน้ากระชับขึ้นเลยค่ะ รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยทำขนาดนี้แล้วคิดว่าคุณหมอเก่งด้วย แล้วก็แก้มยกขึ้นเยอะมากค่ะพี่บอกเลยว่าแบบชอบมาก เลิกทักแน่นอน